สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ของอังกฤษแล้วก็เป็นความอับอายครั้งล่าสุดสำหรับเจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์กนะครับทั้งที่ชื่อเสียงของพระองค์นั้นย่ำแย่อยู่แล้วจากความเกี่ยวข้องกับทางด้านเจฟฟรีย์เอฟสตีนชาวอเมริกันซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทางเพศนะครับล่าสุดนั้นคณะผู้พิพากษาของอังกฤษมีคำตัดสินยืนยันห้ามไม่ให้นักธุรกิจชาวจีนที่ถูกกล่าวหาซึ่งระบุชื่อเพียงว่าเอสซิกนะครับเดินทางเข้าประเทศและกล่าวด้วยว่าปัญหาของเจ้าชายแอนดรูว์ทำให้พระองค์เสี่ยงต่อการแสวงหาผลประโยชน์ในคำตัดสินผู้พิพากษาประเมินว่าเอสซิกอยู่ในตำแหน่งที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่อาวุโสของจีนกับบุคคลสำคัญของอังกฤษซึ่งกรณีข้างต้นอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแทรกแซงทางการเมืองโดยรัฐบาลจีนได้เมื่อถูกถามว่าที่ปรึกษาของเจ้าชายแอนดรูว์ควรตื่นตัวต่ออันตรายมากกว่านี้หรือไม่นายทอมกูเทนฮัสซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของอังกฤษก็ตอบว่าเรื่องที่ปรากฏอาจไม่ค่อยมีความชัดเจนแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างยิ่งขณะเดียวกันนั้นแถลงการจากสำนักงานของเจ้าชายแอนดรูว์ระบุว่าดยุคแห่งยอร์กทรงปฏิบัติตามคำแนะนำจากรัฐบาลของอังกฤษและหยุดการติดต่อทั้งหมดกับบุคคลที่ถูกกล่าวหาพร้อมยืนยันว่าพระองค์ทรงพบกับบุคคลดังกล่าวผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการและไม่เคยมีการพูดคุยถึงเรื่องราวความละเอียดอ่อนใดๆก็ตาม ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่ออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของอังกฤษได้กล่าวถึงความน่าอับอายอย่างยิ่งจากประเด็นที่ชาวจีนคนหนึ่งซึ่งต้องสงสัยเป็นสายลับกลับกลายเป็นสหายคนสนิทของเจ้าชายแอนดรูว์ซึ่งเป็นดยุคแห่งยอร์กด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ตอนนี้ทางอังกฤษนั้นก็กำลังปวดหัวทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าข้อมูลอ่อนไหวใดๆที่เจ้าชายแอนดรูว์นั้นได้เปิดเผยต่อสายลับคนนี้ให้ทางด้านรัฐบาลจีนนั้นได้ทราบด้วยหรือไม่ ความเคลื่อนไหวนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับเพราะว่าเจ้าชายแอนดรูว์ที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าในส่วนของเรื่องราวข่าวสารความขัดแย้งสถานการณ์สงครามนะครับรวมถึงสถานการณ์เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศและที่สำคัญนั้นนะครับเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญเราก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันในทุกๆวันครับ